เขามีบางสิ่งอยากจะบอกความรู้สึกให้เข้าใจนะคะ เขาคนนี้นะเป็นใครเนาะนะคะ เขาคนนั้นนะคะ เขาคนนี้ เขาคนนั้น <laughs> แรนดอมเป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะคะ รับพลังงานดีๆ รับพลังงานบวกนะ อย่ามานั่งซีเรียสนะ เพราะเราอะมีอยู่กับความเครียดอยู่ อยู่กับความตึงเครียดมามากแล้วทุกคนนะคะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ถ้าเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ พลังงานนี้เป็นของคุณนะคะ เขามีบางสิ่งอยากจะบอกกับคุณให้เข้าใจ อ่า มารับชมรับฟังกันค่ะ นี่ไง บางสิ่งที่มันอยู่ในใจเขา เขาคนนี้นะ จะเป็นหนุ่มชนบทก็ได้ หนุ่มอยู่แดนไกลก็ได้ หรือเป็นคนที่เหมือนแบบตัวเขาเองอะโฟกัสเรื่องการทำงานค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ ดูหน้าเขาสิ ณ ช่วงตอนนี้หน้าเขาเคร่งเครียดมากเลย กี่ไม้เท้า อ่า ไม้เท้านี่แปลว่าธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟก็จะเป็นคนใจร้อนนะคะ เมษสิงห์ธนูก็จะใจร้อนในนะช่วงนี้นะคะ เวลาเขาพูดอะไรเนี่ย คนคนนี้นะ มักจะไม่ค่อยคิดอะไรนะคะ มักจะไม่ค่อยคิดอะไร <laughs> พูดไปเรื่อย พูดแล้วแบบต้องการเอาชนะนะคะ แต่เขาก็เอาชนะคุณไม่ได้สักที อืม นะคะ เก้าไม้เท้านะคะ หมายความว่าตัวเขากำลังเคร่งเครียดอยู่กับการทำงานนะคะ งานเนี่ยแทนที่จะจบโปรเจกต์ไปแล้วยังมีงานนะคะ เจ้านายเนี่ยยื่นงานใหม่มาให้อีก เห็นไหม ยื่นงานใหม่ ยื่นอะไรมาให้อีก โดยที่เขารู้สึกว่าตัวเขาไม่ได้อยากจะทำ ตัวเขาไม่ได้ที่อยากจะทำอะไรเลยนะคะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ พอเขาเนี่ยไม่ได้อยากจะทำอะไร หรือเขาไม่ได้อยากที่จะ จะทำ แต่ว่าก็ด้วยหน้าที่อะ ตำแหน่งหน้าที่การงานมันค้ำชีวิตเขาไว้ เขาจะต้องมีการเงินใช่ไหม ในการดำเนินชีวิต แน่นอนค่ะ เขารู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ เขารู้สึกเบื่อหน่าย เขารู้สึกว่าตัวเขาน่ะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเอง เหมือนมีกรอบให้กับตัวเองนะคะ สิ่งเดียวที่เขาจะนึกถึงได้หรือเขาทำได้ก็คือเขาชอบอยู่คนเดียว เหมือนสันโดษอะไรอย่างเงี้ย การคอนแทคหรือการคุยกับคุณเนี่ยจะเป็นการในรูปแบบการคุยกันระยะทางแดนไกลกันนะคะ แต่ การคุยแบบระยะแดนไกลอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ทั้งตัวคุณและตัวเขารู้สึกว่ามีความเบื่อหน่าย เหมือนตัวคุณก็เบื่อหน่ายกับพฤติกรรมที่เขาเป็นใช่ไหม เออ นะคะ ตัวคุณก็เบื่อหน่าย สิ่งที่เขาอยากบอกความในใจให้คุณได้เข้าใจอ่ะ เขาน่ะเข้าใจนะคะ ไออารมณ์ในฟีลของเป็นคนรักหรือคนที่คอนแทคกันหรือมีใจให้กันน่ะ แต่ตัวเขาอะ ถ้าเขาอยู่แดนไกลจากคุณเนี่ย บอกไว้เลยว่าตัวเขาอะน้ำท่วมปากทำอะไรไม่ได้ พูดอะไรไม่ได้ อยากที่จะเข้าหาคุณหรืออยากที่จะคุยกับคุณ แต่เขาทำอะไรไม่ได้จริงๆนะคะ ณ เวลานี้หรือณตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้จริงๆ เขาก็ได้แต่เฝ้ามอง เขาก็ได้แต่เหมือนแบบ เออ ไม่เป็นไรเนาะ เขาก็เหมือนแบบตัวเขาเองอะ ก็พยายามใช่ไหม พยายามที่จะแอคทีฟในสิ่งที่เขากำลังที่จะทำ ฉะนั้นบอกได้เลยว่าคนคนนี้นะ เป็นคนที่รู้สึกเครียด มีความตึงเครียด มีความเหงา มีความเศร้าอยู่ในตัว เขานะจะไม่ค่อยได้พูดอะไรให้คุณได้ฟัง บางครั้งทำให้คุณได้เหมือนแบบตัวคุณน่ะเข้าใจเขาผิดเป็นบางมุมด้วยซ้ำ และเขาก็เป็นคนเหมือนเส้นตรง แล้วก็ธาตุไฟใจร้อน เมษสิงห์ธนูจะใจร้อนปากแซบเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเป็นคนใจร้อนจะเป็นคนที่คิดไปเรื่อยคิดแบบ แล้วเขาจะไม่ค่อยได้สนใจใครสักเท่าไหร่ ถ้าเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาโอเค หรือความรู้สึกตรงนั้นน่ะโอเคกับใครเขาจะไม่สนใจใครเลย ฉะนั้นเป็นตัวเขานะช่วงนี้ค่ะ สิ่งที่เขาอยากบอกน่ะมันเหมือนแบบมีร้อยแปดเหมือนคำพูดเป็นหมื่นคำที่เขาอยากจะพูดให้คุณได้ฟังเป็นหน้ากระดาษ เอ สี่ เขาก็ไม่สามารถที่จะบรรยายให้คุณได้ฟังได้ เพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวเขาน่ะถดถอย มันมีพลังงานที่เหมือนคนที่กำลังท้อแท้ใจ กำลังว้าวุ่นใจ กำลังเปล่าเปลี่ยวหัวใจ หรือเป็นพลังงานที่ของคนที่เหมือนมันมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยสมบูรณ์หรือไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ นี่ตัวเขาเองนะ เหมือนตัวเขาพยายามที่จะคิด ที่จะวิเคราะห์หรือจะทำอะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกว่าตัวเขาไม่ไม่ไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยค่ะ คือจริงๆเขาต้องการกำลังใจจากคุณมากๆเลยนะคะ ต้องการกำลังใจ ต้องการคำพูด ต้องการไม่ได้อยากต้องการประชดประชันหรือคำพูดจากคุณ บางครั้งอะที่เขาไม่ได้อธิบายให้คุณฟัง หรือที่เขาไม่ได้พูดให้คุณฟัง มันก็มีเหตุผลนะคะ แล้วก็มีนัยยะของเขาเองนะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่เหมือนแบบถ้าเขารู้สึกว่าเขาโอเค เขาก็จะพูดไป แต่เขารู้สึกว่าถ้าเขาพูดไปแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้มีผลกระทบหรือมันทำให้ผลกระทบมากเกินไปเขาจะไม่พูด มันก็เลยทำให้ตัวเขาเหมือนคนอ๊องๆอะ <laughs> เหมือนไม่ค่อยสนใจโลกสักเท่าไหร่อ่ะเออแต่หารู้ไหมว่าตัวเขาเองก็สนใจนะ แต่ตัวเขารู้สึกไม่ไม่ได้อยากมันมันไม่ได้มีฟีลที่จะอธิบายให้คุณได้ได้ได้รับทราบหรือให้ให้ฟังเพราะเขารู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เขาเจอ เบื่อหน่ายกับสิ่งที่เขาเป็น รู้สึกว่าสิ่งที่เขาเจอหรือสิ่งที่เขาเป็นน่ะมันบีบรัดตัวเขามากเกินไป มันก็เลยมาลงกับเรื่องทางด้านเรื่องความรักระหว่างคุณกับเขา ถ้าเป็นใน part ของคนที่มีแฟนกัน เป็นแฟนกันหรือเป็นคนที่อืมรู้คุยกันมีใจที่มันตรงกันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีมีความรู้สึกว่าคุณน่ะจะเป็นคนที่เบื่อหน่ายแล้วก็รอคอยเขาอยู่เสมอนะคะ เขาใจดีนะ อ่า ผ- ผสมธาตุธาตุดินลงไปนะก็คือคนใจดีนะ ใจดีนะคะ ชาวราศีพฤษภกันมังกร ถ้าอยู่ใน random นี้ สอง random เอ่อ สองราศีนี้นะคะ ณ ช่วงนี้เขาจะเป็นคนขี้หงุดหงิดง่ายนะคะ แล้วก็ชอบทำบุญ ใจบุญสุนทาน แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ คือเป็นคนที่ใครมาขอเงิน ใครมาอะไรเหมือนกับคนในบ้านเหมือนกัน <laughs> สายเปย์ชอบให้คนในบ้านหรือคนใกล้ตัวเขาอะไรเงี้ยมีความสุข ถ้าเขามีเงินเนี่ยเขาก็จะซื้ออะไรที่ชอบนะคะ คุณพ่อคุณแม่ซื้อของซื้ออะไรที่มันเป็นเหมือนแบบช่วงนี้มันช่วงหน้าทุเรียนใช่ไหม <laughs> ก็จะซื้อของขวัญของฝากเนาะ เออ อะไรอย่างเงี้ย เออ เนี่ย เป็น เป็นอะไรประมาณนี้ คือไม่ได้งกอะ ไม่ได้เป็นคนงก แล้วกับคุณเนี่ย ถ้าเขาถูกใจเขาก็จะเปย์ให้คุณกันนะคะ ถ้าคนนี้เป็นชาวต่างชาติ คนนี้เป็นสายเปย์นะ เอาบอกได้เลย ถ้าคุณพูดดีๆ ปลอบประหลอดนิดๆนึง เขาจะเป็นสายเปย์ เขาจะเป็นคนที่เหมือนแบบ เขาไม่ได้หวงหรือเหนียว เหนียวเงินหรือสักเท่าไหร่นะคะ ต้องคุยกับเขาดีๆ หรือ ต้องเข้าใจหรือเข้าถึงในจุดที่เขาเป็นนะคะ คนคนนี้นะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณความรู้สึกหรือความในใจที่เขาอยากพูดอะ มีหลายอย่างมากๆ เขาอยากให้คุณเข้าใจในแบบบริบทที่เขาเป็น เขาอยากให้คุณได้สัมผัสในสิ่งที่เขาพูดได้ เขาอยากให้คุณได้รับรู้ว่าตอนนี้นะ ตอนนี้เขาก็ไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่เขาเป็นนะ เธอเขาก็ไม่ได้รู้สึกแฮปปี้เลยนะ กับสิ่งที่เขาเจออยู่ตรงนี้ ขอให้รู้ไว้เลยว่าตัวเขาอะ ไม่ได้มีความสุขนะ เออ เขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะพูดให้ฟัง แต่เพียงแค่คุณน่ะสงบสติอารมณ์แล้วก็นิ่งก่อน อย่าเพิ่งจี้เขา เพราะเขารู้สึกว่าถ้าคุณจี้เขามากเกินไปเขาไม่อยากพูดเนาะ ไอ้ที่เขาคุยเขาคุยอะเขาคุยกับเพื่อนเขา เขาไม่ได้มีกิ๊กมีกั๊กมีอะไรหรอก เขาก็คุยในเรื่อง เพราะเขาคุยกับคุณไม่รู้เรื่องนะช่วงนี้ เขาก็รู้สึกแบบ แบบรู้สึกว่า เออทำไมช่วงนี้คุณเป็นวัยทองหรือเปล่า หรือคุยกันไม่รู้เรื่องอะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่หรอกตัวเขานั่นแหละค่ะ ซึ่งมีอารมณ์แปรปรวน <laughs> คุยไม่รู้เรื่องใช่ไหม โอ้มีอารมณ์แปรปรวนใช่ไหม คือมันเป็นความคิดที่มีมุมต่าง ไอ้ ไอ้มุมที่คุณเป็นห่วงก็คือคุณเป็นห่วงเขา แต่มุมของเขาอยากอยู่นิ่งๆ อยากอยู่สงบ อยากไปวัดไปวา อยาก ถือศีลปฏิบัติธรรม อยากให้คุณถามเขาคำในคำพูดดีๆมากกว่า โอ้ Temperance นะคะ คือการเปลี่ยนแปลง เขาเหมือนแบบเขาอยาก อยากให้คุณโทร อยากให้คุณแชทหาเขา แต่คำพูดที่แชทที่โทรเนี่ย จะต้องเป็นคำพูดที่มันดีๆหน่อย ไม่ใช่มีแรงกระแทก หรือพูดอะไรที่มันรู้สึกว่าทำให้บั่นทอนกันไป บั่นทอนกันไหม ทำไมสุดท้ายมันก็รักกัน อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นในรูปแบบลักษณะแบบนี้ ถ้าเป็น คู่รักหรือคู่สามีภรรยากันน่ะ เขาอยากให้คุณพูดดีๆกับเขา แต่แหมคุณก็เหมือนมีความรู้สึกว่าฉันจะพูดดีกับคุณได้ไง ก็ดูพฤติกรรมของคุณสิ บื้อทื่ออะไรขนาดนี้ ทำไม ทำไมไม่มีเอฟเฟกต์ตอบฉันเลยอะไรแบบเนี้ย ฉันก็เป็นห่วงเธอนะ เธอรู้ไหมว่าถ้าเธอไม่กินข้าว เธอนอนดึกอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละคือการเป็นห่วงของฉัน ถึงฉันจะเป็นคนพูดตรง แต่ให้รู้ไว้เลยว่าฉันน่ะเป็นห่วงเธอมากนะ ทำอะไรนะฉันน่ะ เออ อยากจะโทรไปหาเธอ อยากจะบินไปหาเธอนะคะ ฉันพร้อมเปย์เธอ ฉันพร้อมที่จะซื้อข้าวซื้ออะไรไปหาเธอ แต่ดูเธอสิ ทำตัว เออ อะไรแบบเนี้ย มันก็จะเป็นฟีลน้อยใจ อารมณ์น้อยใจของคุณ ซึ่งเป็นอารมณ์แบบเนี้ย ซึ่งเขาบางครั้งเขาก็รับรู้ บางครั้งเขาก็ไม่รู้ เพราะเขาเลือกที่จะตัดสิ่งที่ สิ่งที่มันรู้สึกว่ามันทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจออกไปนะคะ เขาก็ เขาจริงๆอะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ มีโมเมนต์หรือมี movement ความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างเยอะ เพราะด้วยนิสัยใจคอการอบรมเลี้ยงดูของครอบครัวแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกัน ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การอบรมเลี้ยงดูนิสัยไม่เหมือนกัน และเขาเป็นคนที่ plan กับชีวิตค่อนข้างเยอะมาก เขาถูกกำหนดไว้แบบนี้ ฉะนั้นคุณเป็นคนง่ายๆเรียบๆสบายๆ คุณรู้สึกว่าเขาค่อนข้างเครียดเกินไป บางครั้งคุณก็พูดตรงกับเขา เขาก็จะรู้สึกว่า เออนอยกับคุณมากนะ สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณคือเหมือนแบบอยากให้คุณปรับพฤติกรรมบ้าง เปลี่ยนบ้าง คำพูดบางคำพูดบางที หรือคุณจะจี้หรือตื้อ หรือมันไม่ใช่เรียกกันว่าตื้อ มันรู้สึกว่าคุณน่ะจุกจิกกับเขามากเกินไป ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขานิ่งเฉยกับคุณ เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นฟีลที่รำคาญ ถ้าเป็นในเชื่อเรื่องของเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะรู้สึกว่ามันก็มีมุมที่คุณน่ะไม่เข้าใจเขาเลยนะ คุณไม่โอเคกับเขา คุณไม่ได้รู้สึกดีหรือรู้สึก มี mindset ที่ดีกับเขา เขาก็รู้สึกว่าพลังงานตรงนี้มันเป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะเหมือนเหนื่อย เบื่อ ท้อแท้ใจ แล้วก็รู้สึกว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ มันก็จะมี question mark หรือมีคำถามตอบว่าเออทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ทำไม ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมต้อง ต้องเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ปรับและจูนเข้าหากันคนละครึ่งทาง บอกไว้เลยว่าสิ่งที่อยู่ในใจเขา เขาก็รู้สึกสามใบเนี้ย จริงๆเขาเป็นคนจิตใจดีมากนะคะ เป็นคนที่พร้อมจะรับฟัง แต่เขาจะหนีปัญหา ถ้าเขาเจออะไรที่มันบล็อกไว้แล้ว แล้วรู้สึกว่า เอ้ย โอเค ฟังแล้วมันไม่ได้เข้าหูเขาเลยอะ เขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่อยากฟังนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ต่อต้านนะคะ ระบบต่อต้านคือเขา <laughs> ถ้าคุณทำอะไรแล้วรู้สึกว่าเขาจะเป็นเหมือนคนหูทวนลม หรือไม่ก็ไม่อ่าน อ่าน อ่านไลน์ อ่านข้อความ อ่านแชทคุณเลย แต่แอบส่องคุณอยู่เฉยๆ ถ้าเป็นชาวต่างชาติคนนี้จะเป็นแนวอารมณ์ศิลปินติดๆนิดนึง หรือเป็นอารมณ์ที่มันอินดี้นิดนึงนะคะ แล้วไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณนะ มอง The Lover นะคะ ที่มันเกิดขึ้น The อ่า The Lover The Magician เนี่ย เขาอะบอกได้เลยว่าเขามองถึงอนาคตการไกลไปกับคุณ เป็นคู่ชีวิตเป็นอะไรไปเลย The Magician ด้วยนะ คือเขารู้สึกว่าเขาน่ะมีเซนส์แรง แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะมันคือคนที่ใช่แล้วแหละสำหรับเขา แต่ขอขอเวลานิดนึง บางครั้งน่ะความรักน่ะมันก็ต้องควบคู่กับการเข้าใจด้วยอะไรแบบเนี้ย ส่วนตัวคุณก็เป็นคนที่เหมือนแบบคุณก็อยากจะเอาแต่ใจตัวเองตอนนี้เหมือนกันนะ เป็นฟีลที่แบบอุ๊ยอยู่ห่างไกลกันอยู่แล้วอะ ทำไมถึงแบบตอบช้าจัง แชทตอบช้าจัง เออบอกให้กินข้าวตอนนี้ หรือบอกคิดถึงตอนนี้ หนูนตอบเที่ยง มันก็เลยทำให้ฉันคิดเป็นอื่นคิดอะไรไป แต่คือจริงๆแล้วอะเขาอะมีใจที่มันตรงกับคุณนั่นแหละ แต่ว่า The Magician คือสมองเขาตอนนี้เขาคิดแต่เรื่องงาน คิดแต่เรื่องเงิน คิดแต่โฟกัส หรือถ้าเขาเป็นนักธุรกิจเนี่ย เขาก็จะต้องดูลูกน้องของเขาเยอะมากๆ เขาอะเอาง่ายๆนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ บอกได้เลยว่าเขาอะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบมีอะไรให้ทำเยอะ มีสิ่งที่เขาต้องต้องโฟกัสที่มันค่อนข้างเยอะมากๆ ฉะนั้นแน่นอนสิ่งที่เขาจะโฟกัสอยู่ณปัจจุบันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เขาเหมือนว่าตอบโจทย์กับตัวเขาเอง แต่เขาก็ค่อยๆทำ เห็นไหมไพ่ขึ้นมาดีมากนะคะ มีไพ่ชุดใหญ่อยู่สามใบที่เห็นนี้นะ มี The Temperance นะคะ มี Lover นะคะ แล้วก็มี The Magician ก็คือเขาเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่เรียงลำดับได้ เขาไม่ใช้อารมณ์ตัดสินใจ แต่เขาจะใช้ความนิ่งในการตัดสินใจ เขาอยากจะบอกว่านิ่งก่อน อยากให้นิ่งลง อะไรอย่างเงี้ย เออ ส่วนตัวคุณก็ อ่ะ ฉันจะนิ่งได้ยังไง ก็ฉันรักคุณนะคะ ระยะทางอะไรอย่างเงี้ย อืม เขา เขาเหมือน เหมือนแบบตัวเขาเองจะอธิบายหรือจะพูดอะไรเนี่ย เขาก็เพียงแค่เขาเหมือนรอ เป็นคนที่รอจังหวะเวลา รอจังหวะคำพูด รอจังหวะชีวิต รอทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ เขาไม่ได้เป็นคนที่แบบบอกเฮ้ย อยากจะพูดอะไรก็พูดเลย ถ้าเขารู้สึกว่าไม่โอเค หรือไม่ ไม่มีความรู้สึกดี เขาก็จะไม่พูดนะ เออ ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เตรียมพร้อมที่จะมาหาคุณนะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม อัศวิน คนเนี้ยกำลังถือไม้เท้าใช้แรงกายแรงใจแล้วก็ใช้สมองใช้ความคิด กำลังขับเคลื่อนไปยังสถานที่ใดสถานที่หนึ่งแล้วก็มีเพื่อนมีมีเพื่อนมีครอบครัวมีผู้ร่วมงานนะคะแล้วก็มีบ่วงเห็นไหมของ คือเขามีสิ่งที่เขาต้องทำอะและแน่นอนค่ะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณมากๆอยากจะให้เตือนคุณมากๆเลยอยากให้คุณเข้าใจ อยากให้คุณเข้าใจณจุดๆหนึ่งว่าเขาทำงานนะเขาอยู่กับเพื่อนร่วมงานเขาอยู่กับคนอย่าหึงเขาบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเขาก็รู้ว่าคุณหึงเขาเขาก็รู้ว่าคุณน่ะน้อยใจเขาบางครั้งคำพูดของคุณน่ะมันก็ ทำให้เขาคิดได้หรือบางคำพูดก็ทำให้เขาคิดไม่ได้เช่นกันเพราะว่ามันก็มีบางมุมหรือมันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกิดขึ้นหรือมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้ความรู้สึกณใจความสำคัญหรือสิ่งต่างๆที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันก็เกิดขึ้นมันก็ทำให้เหมือนมีหลายๆอย่างทำให้รู้สึกว่าเขาอะต้องนิ่งนะถ้าไม่นิ่งความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะมันก็จะจบกันไปโดยที่ ต้องมานั่งไม่ไม่ได้เคลียร์กันเพราะเขารู้ว่าคุณน่ะเป็นคนใจดีเป็นคนมีน้ำใจเป็นคนที่คือจริงๆแล้วคุณน่ะเป็น The Lover ที่เหมือนแบบเป็นห่วงเขามากๆเป็นคนที่ใส่ใจเขามากๆเป็นคนที่เหมือนแบบอยากให้เขาน่ะสมบูรณ์อยากให้เขาแข็งแรงเพราะเขาอะทำงานเยอะข้อเนี้ยมันเป็นข้อดีที่เขาแบบอุ๊ยอยากขอบคุณคุณมากๆเลยนะที่คุณแบบสนใจใส่ใจ เรียนรู้พฤติกรรมของเขาเข้าใจในความเป็นธรรมชาติของชีวิตเข้าใจในสิ่งที่เป็นเข้าใจในสิ่งที่มันแบบเรียนรู้ไปไปไปหลายๆอย่างแล้วก็ขอขอบคุณมากๆที่คุณเหมือนแบบเออเฮ้ย อยากให้เขาแบบ มีอะไรที่มันดีๆกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เขานะไม่ได้รู้ไม่ไม่ไม่เคยคิดเลยว่าคุณน่ะจะเข้าใจเขาขนาดหรือเข้าใจเขาเพียงนี้อะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านั้นน่ะเขาอาจจะไม่ได้แบบเฮ้ยเปิดใจให้กับคุณพอเขาเปิดใจให้คุณเฮ้ยคุณเป็นคนน่ารักนะแต่คุณเป็นคนขี้งอน เออเป็นคนขี้งอนค่อนข้างมากเกินไปฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่เป็นคนขี้งอนมันก็เลยทำให้มีมุมที่มันเบื่อ มีมุมที่มันทำให้รู้สึกท้อแท้ใจมีมุมที่ทำให้รู้สึกว่า มันไม่สดใสมันไม่ร่าเริงมันมันทำให้มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่ง สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเป็นธรรมชาติของชีวิตอะมันได้ทำให้ให้เขาอะได้รับรู้ถึงบางมุมที่คุณเป็น คุณน่ะเป็นคนอ่อนโยนนะทำไมเขาเลือกที่จะคบคุณทำไมเขาเลือกที่จะอยู่กับคุณทำไมเขาเลือกที่จะโฟกัสที่คุณคนเดียวเพราะคุณน่ะเป็นคนของใจของเขาเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเฮ้ย คุณเป็นคนที่ชัดเจนนะและคุณเป็นคนที่ให้ความรู้สึกหรือความสำคัญกับเขามากๆ เขาไม่ได้รับความรู้สึกหรือความสำคัญแบบเนี้ยมานานมากๆแล้วอะเขาไม่ได้รู้สึกว่าตัวเขาอะรับรู้หรือถึงปัญหาแบบนี้กับใครเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาอะไม่ได้ไม่ได้เข้าใจในมุมมองที่มันเป็นความรักไม่ได้เข้าใจ ในมุมมองที่มันเป็นความรู้สึกไม่ได้เข้าใจในมุมมองที่มันเป็นเหมือนแบบ คือเอาความรักของเขาอะมันนิ่งมามากเลยอะเออเขาพอมาเจอคุณทุกอย่างมันเปลี่ยนแต่ก็เขาก็เอาง่ายๆนะสิ่งที่เขาอยากบอกเขาไม่ชอบคนขี้งอนเขาไม่ชอบคนเอาแต่ใจมีอะไรให้พูดให้เคลียร์กันดีกว่าเพราะว่าการที่มันทำอะไรแบบนี้หรือเป็นแบบนี้มันจะทำให้ความรักมันบั่นทอนลงอ่าพูดกันดีๆ <chuckles> คุณก็แบบพอคุณมาเห็น random นี้คุณก็จะเข้าใจเลยว่าฉันก็พูดกับเธอดีแล้วแต่เธอน่ะแน่ไม่เข้าใจเธอเนี่ยเงียบหายไปแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าเธอเป็นยังไงฉันน่ะเป็นห่วงเธอนะเหมือนฉันอยู่ไทยเธออยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยฉันจะรู้ไหมล่ะว่าเธอไปอยู่กับใครไปอยู่กับกิ๊กไปอยู่กับสาวหรือเปล่าหรือไปอยู่กับหนุ่มหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นการที่จินตนาการไปไกลมากๆแต่ให้รู้ไว้เลย random เนี่ยเขาไม่ได้มีใครนะเขาก็อยู่กับเพื่อนเขาซึ่งถ้าเป็นไม้เท้าขึ้นเยอะขนาดนี้นะคะเป็นเป็นอะไรที่เขาโฟกัสกับครอบครัวอะไรที่เขาโฟกัสอะไรที่เขาทำแล้วเขารู้สึกว่าเขาจะต้องเป็นผู้นำมากๆแล้วเขามีโปรเจกต์ที่จะทำเขามีความคิดเขามีโปรเจกต์เขามีสิ่งที่เขาจะต้องทำอะหรือจะต้องรับผิดชอบคนอื่นอยู่ฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่เขาจะต้องรับผิดชอบคนอื่นเนี่ยมันก็รวมไปถึง part แห่งความที่มันรู้สึกว่าตัวเขาจะต้อง จะต้องมีสิ่งที่มันโฟกัสสิ่งที่มันมีมีจุดหมายและสิ่งที่มันมีปลายทางของชีวิตมากๆฉะนั้นแน่นอนค่ะพลังงานนี้เป็นพลังงานภาพรวมของเขาที่เขาคิดและเขาสิ่งที่เขาอยากบอกคืออย่างอนที่รักอย่างอนเลยเขาน่ะไม่ได้มีใครนะความรู้สึกของเขาก็ยังเหมือนเดิมถึงเขาจะนิ่งเธอรู้ไหมว่าถ้าฉันอยู่ต่างแดนหรือต่างประเทศหรือถ้าฉันอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยฉันติดต่อเธอยากมากบางทีฉันก็อยู่กับเจ้านายนะบางทีฉันก็อยู่ในสถานที่ที่มันอับๆสัญญาณอะไรแบบเนี้ยขอให้เธอไว้ใจขอให้เธอเข้าใจในสิ่งที่ฉันเป็นอะไรแบบนี้ค่ะส่วนตัวคุณนะคุณก็จะเหมือนแบบอุ๊ยฉันก็รอคอยเด้อฉันก็รอคอยเธอนะเนี่ยเธอรู้ไหมมีคนมาเสนอความรักให้กับฉันเยอะมากแต่ฉันไม่ได้มองเลยนะฉันมองเธอเพียงแค่คนเดียวจ้ะเพราะฉันรู้สึกว่าเธอคือคนของใจของฉันเธอคือคนที่ใช่นะคะเธอคือคนที่ฉันแบบอยากที่จะอยู่ด้วยอยากที่จะใช้ชีวิตนี่คือคุณและเขาก็อยากจะบอกกับคุณว่าความรู้สึกอะมันก็เหมือนคล้ายๆกับคุณแหละค่ะเป็นความเหงาความท้อแท้ใจความต้องการอยากเจออยากคุยอยากพูดอยากจะเจรจาอยากอธิบายในความรู้สึกที่มันรู้สึกว่าเขาน่ะอยากที่จะอธิบายในมุมบางมุมที่เขาเป็นแต่รู้ไหมว่าบางทีเขาถ้าเขาจะไปนั่งอธิบายกับกับกับคุณมากๆอย่างเงี้ยคุณจะเข้าใจเขาหรือเปล่าฉะนั้นถ้าคุณไม่เข้าใจเขาหรือคุณไม่ไม่ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้คุณน่ะคิดมีสติก่อนแล้วก็นิ่งก่อนแล้วก็ถามเขาโดยตรงถ้าโทรไม่ติดหรือส่งข้อความไม่ได้เดี๋ยวเขาจะกลับมาเอออ่านเองอย่าเพิ่งมโนไปอย่าเพิ่งคิดเยอะเขาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเขาก็อยู่กับเธอนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้คิดจะเป็นอื่นหรือเขาไม่ได้คิดจะมีใครเลยเพราะเขารู้สึกเบื่อหน่ายแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากมีใครหรอกเพราะเขารู้ว่าไอ้ที่ผ่านมาน่ะมันเป็นรักจอมปลอม มันเป็นสิ่งที่คนอื่นน่ะอยากที่จะเข้ามาหาเขานะคะ เขาไม่ได้อยากต้องการแบบนั้น จริงค่ะ เขาต้องการเพียงแค่คุณ เขาแค่รอจังหวะและรอเวลาแค่นั้นว่า ถ้าเขาพร้อมใช่ไหม เขาจะมาหาคุณนะ เขาไม่ได้รู้สึกว่า อืม อยากจะให้ใครเข้ามาในจิตใจเขาเลย ฉะนั้นเนี่ยค่ะ มันเป็น มันเป็น random ที่มันมีการ การพูดคุยกันเจรจากันพูดกัน ทำให้คนสองคนได้เข้าใจกัน ฉะนั้นเขาอยากให้คุณมีสติและนิ่งลง ถ้าคุณมีสติคุณก็จะมีสตังค์ คุณมีสตังค์คุณก็จะมีในการเงินในการช็อป อย่าเอาใจมาฝักใฝ่ที่เขามาก เพราะเขาไม่ได้มีใครเลย คุณดูสิ ดูสิ นะ ฉันทำงานเยอะจะตาย ทำไมคุณไม่เข้าใจฉัน ฉันยังเข้าใจคุณเลย ฉันเลือกที่จะนิ่งเนี่ย แสดงว่าฉันน่ะ โอ้ มีใจให้กับเธอ อะไรแบบนี้นะคะ มันเป็น random แบบนี้ ฉะนั้นคุณรู้แล้วคุณก็นิ่งนะคะ มันเป็นความนิ่ง เขามีใจให้กับคุณแหละ แต่เขาอยู่กับคนเยอะ เขาใจดีนะจริงๆ แต่เขาเพียงแค่เขาไม่ได้พูด หรือไม่ได้อธิบายให้คุณได้เข้าใจ บางครั้งการไม่ได้พูด การไม่ได้อธิบาย มันก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่ได้รู้สึกกับคุณ The Happy อ่า The Hierophant ก็คือเป็นไพ่ไพ่พระใช่ไหม คนนี้เป็นคนที่มีคนเข้าหาเขาปรึกษาหารือเยอะมาก แสดงว่าเขาคนนี้เป็นคนที่น่าไว้ใจ ถ้าไม่น่าไว้ใจนะ คุณก็ไม่เข้าหาเขาหรอกใช่ไหมล่ะ เออ คุณก็เป็นคนเลือกเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เลือกนะ คุณก็เลือกเหมือนกัน เออ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ในการเลือกของคุณเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ของความรู้สึกหรือของความรักอยู่แล้ว ฉะนั้นอยู่เฉยๆ นิ่งๆ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ การที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งอะ การที่เราจะเหมือนแบบโฟกัส เราต้องเข้าใจเขา เข้าใจเราในมุมมองเด้อ เขาก็อยากให้คุณเข้าใจในสิ่งที่เป็น The The Hierophant นะคะ คือไพ่พระ ไพ่สังฆราช ไพ่การปรึกษาหารือ อยากให้คุณเข้าใจ อยากให้คุณนิ่งๆลง อยากให้คุณมีสติ ไม่อยากให้คุณคิดมาก เนี่ยเครียดใช่ไหม รู้นะว่าเครียดอะ พอเครียดแล้วมันยังไงล่ะนะคะ พอเครียดแล้วก็รู้สึกจินตนาการมโนภาพไปเองนะคะ มันก็จะทำให้คุณน่ะไม่มีความสุข เขาอยากให้คุณมีความสุข เขาอยากให้การคบ กันระหว่างคุณกับเขาอะ คือเป็นแบบราบเรียบถึงแม้จะอยู่ในระยะแดนไกลจากกันก็ตาม แต่เขาก็อยากที่จะให้คุณแบบรู้สึกว่า เฮ้ย คุณก็คือคนของใจ คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาณเวลานี้ณตอนนี้ อย่าคิดมากเลยนะที่รักนะ ขอให้คุณน่ะไว้ใจเขา เขาก็จะเหมือนแบบเป็นคนดีคนเดิม ถึงแม้ช่วงนี้เขาจะ hermit บ้าง หรือจะนิ่งบ้าง ก็นี่ไงเป็นพระไง โอ้ แต่เขาอะบอกไว้เลยว่าเขาอะก็รู้สึกตรงใจกับคุณ ฉะนั้นมันเป็นพลังงานภาพรวมของคนที่เหมือนเป็นสิ่งที่เขาอยากบอกคืออยากให้คน คนอยากให้คุณน่ะเหมือนแบบนิ่งลง คิดน้อยๆ คิดช้าๆ อย่าไปคิดเยอะ มันเครียดนะ คนเราอะธรรมชาติของชีวิตอะเขาเขาบอกว่าคุณเป็นคนคิดเยอะ แล้วคุณก็เป็นคนง่ายๆสบายๆบางทีคุณก็ใช้ชีวิตง่ายๆมากเกินไปฉะนั้นคุณต้องมีการเตรียมแผนหรือการวางแผนไว้บ้างอย่างเรื่องของเขาอะปัดผ่านไปได้เลยเขาไม่มีใครนะเขามีคุณเพียงแค่คนเดียวนะคะเขามีคุณเพียงแค่เพียงคนเดียวแต่เขาเพียงแค่เขาไม่ได้อธิบายหรือพูดให้คุณได้ฟังแค่นั้นเองนะคะฉะนั้นเป็นพลังงานภาพรวมค่ะของคุณและเขาเป็นพลังงานของคนที่มีความรู้สึกเป็นพลังงานของคนที่มีความรักเป็นพลังงานของคนที่มีความเขาเรียกว่าอะไรความรักที่มีให้กันและกันเป็นพลังงานของคนที่มีความรู้สึกว่าอยากที่จะสัมผัสอยากที่จะมอบความรู้สึกดีๆให้นะคะ วันนี้นะคะแฮปปี้มีความสุขนะคะทุกคนนะคะสิ่งที่เขาอยากบอก นะคะเกี่ยวกับความรักหรือความรู้สึกให้คุณได้เข้าใจก็คือเขาอยากอธิบายแต่เขาอยากจะอธิบายในมุมของเขาแต่ไม่ได้พูดคำหยาบหรือพูดอะไรไม่ดีนะคะอยากจะให้คุณเข้าใจและอยากให้คุณ drop อารมณ์ของคุณไว้เพราะว่าอารมณ์มันเป็นมันเป็นพื้นฐานของคนที่เหมือนแบบอารมณ์มันก็จะบวกกับหน้าตาใช่ไหมถ้าอารมณ์ดีก็จะสดใสเขาคิดว่าคุณน่ะเป็นคนที่สดใสร่าเริงอย่าใช้อารมณ์ไม่ดีกับเขาเลยนะคะเขาเข้าใจในมุมที่คุณเป็น เขาเข้าใจทุกอย่างที่คุณเป็นณตอนนี้เอาเป็นว่าเขาเข้าใจ เขาเข้าใจสิ่งที่คุณเป็นทุกอย่างเขาเหมือนตัวเขาเองอะกำลังมาอยู่ในในตัวแปรของอารมณ์ของคุณแล้วเขาก็คิดว่าตัวเขาจะต้องทำยังไงถึงจะทำให้คุณอารมณ์ดีแล้วเดี๋ยวเขาจะมาเซอร์ไพรส์คุณนะคะในเร็วๆนี้ค่ะ Random นี้เป็นพลังงานภาพรวมและเป็นพลังงานบวกคนอ่านอะก็อ่านแบบรู้สึก happy เหมือนกันนะเออรู้สึกว่าเขาสนใจหรือใส่ใจคุณดีค่ะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขค่ะบ๊ายบายค่ะ love you ทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ